สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในขณะที่ซีรีส์ไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กกำลังสนุกสนานทำคนดูฟินหนักในทุกตอน ในจอนั้นทั้งเฮียสอนและเด็กกลิ้นต่างก็หยุมกันสุดๆ แต่นอกจอนั้นทั้งเฮียและเด็กหวานกันสุดๆ ในตอนนี้ เป็นคู่จิ้นที่กำลังมาแรงเลยค่ะ มารับชมความน่ารักของทั้งคู่ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จับแก้มคนข้าง
ไปฝืน แต่ขอชิม
ๆทำกันได้ปะล่ะแบบเนี้ย ทำไม่ได้ดิ
อร่อยปะอร่อย
ว้า น่าสงสารจัง ใครที่บอกว่า อยากกอดโอ๊ตจังเลย ทำไม่ได้นะ ทำไม่ได้เด้
นี่มันเป็นแบบ
ทำได้ปะล่ะ เคยได้หยิกข้อศอกโอ๊ตแบบนี้ปะล่ะ นี่ได้หยิกข้อศอก